ตอนนี้ื่อนทาอกสาันเเลือกมาเด้อคุได้พ่องายอ่อีกนัดสามเดือนคูเด้อยังได้จอไตอนนี้ขอดีูจัหน่อยอาโหโหอ้้อาสเด้อืองห้องแห้งหลายเเสียงอ ก็ได้ได้เสียงเท่านี่แหละเจ้าแห้งคนนีก็ว่าไ้อีกแล้วไม่เปิดเพียงเพราะจับเลยเอาเกี่ยวยางเลยเด้ออาจารย์ประจุพุ่นเราเดินเนื้อจะสุดยอดดุลจะสุดยอดบนเก่าเด้อยอดยางเลยสุดยอดจะบนเก่าเด้อสามห่อเอาหาคนได้ข้อที่สองนี่ อนิงเด้ออาจารย์ก็วิ่ไปวัดแดงแล้ว่าอน่าจกันบําบัดกันได้อ่ากันยรางอะไรพรางพรางยางไย่างมากมันจะนอนเลยอะไรเด้อม พ้าวอลเลนดอลเลนมาเนี่ยนะเอ่อดึงไปเลยนะดึงไปดึงไปเตนนี้บอกพวรายกขเยอะหน่อยอ้าวใจหัใจคำภาษาต้องใจเย็นเนอะโใจห้องคำภาษาไได้เนะเียอีกสองหอบอาวมได้หอบหนึ่งอีกสองหอบเด้อ เอาใหเย็เอาภาษาต้องมีดมาธิจะมาได้คนมันต้องคอนยางมต้งควนนอนเด้อยอ้ยยหยยยยยยยอยยอยยยยล อ่ามันจะพ่องลมาเริมัน้พหมอเดียววันกิมโบเดีเราขอผู้มีเสียงค่ผู้เสียงบอวกว่า,วน,าๆๆนี่เป็นเสียงเสีย่เสียงเ่ืเลยด้จงเสียวเลยบ้านเาก็เรื่บอว่าเสา่ผู้เสียงติดมาได้เนี่ย้ามาดึวกว่าดก ลายเน้อพวกเรากับเวส่าพวกมีน้งออกกับเวสาอยู่ดีฮะเวสาเนื้อกังเพินกคำเน้อพวเด็กเนี่ยได้ลายจได้ลายจให้เต็มุนทิ้งๆด้คุ้มไ้ก็ได้พรามันลายแลวมันจบมได้เด้อเอาไปไปยังอีกสองห้อหาก็ได้ความคืน ห้องนึงมียูู่เล่องด้ย่อาจารย์็มางหองเลยนี่อาจารย์หนาวเาเคริ้ม้างหาวโหโหเขาหึงมันไ่ได้เป่งไก่ด้ยนโหด้เฮ้ยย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 ย้ยง โฮ้เล ba ่เล่เยดิเล่ไว้กันโอ่โ่บ่เล้น้าวโฮ่ท้าบรลองท้าบร้โอนห้าถุดจบเด้